สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนนาฮาเฮ official กับลุงวินครับ ตื่นเช้าขึ้นมามื้อนี้เหลียวเห็น ตื่นเช้า เห็นหมอกแต่เช้าครับ ตื่นเช้าขึ้นมามื้อนี้ พาชมบรรยากาศหมอกลง หมอกหนา หลังจากฝนตกได้สองมื้อ คงสิเป็นอากาศร้อนปะทะกับหนาว บรรยากาศดีครับ จุ๋มออกกำลังกาย ยืดเส้นยืดสายลูก หมอกหลายอีหลีมื้อนี้ จนน้ำ จนย้อยทั้ง เสียงหมอกย้อยทั้งสังกะสี ใส่สังกะสีดังปอกปอก หม้องนี้ลุงวินก็สิปลูก มะเขือเทศครับ ขุดได้สี่คลองแล้ว เขือเทศกับบักพริก ฝั่งพู้นบักพริก อันนี้บักเขือเทศ วันนี้ก็สิขุดต่ออีก เฮ็ดคลองต่ออีก เพราะว่าเบี้ยบักเขือเทศยังเหลืออยู่ สวยงามอีหลีครับมื้อนี้ เป็นบรรยากาศที่หาดูได้ยาก นอนอยู่ทุ่งก็จั่งซี้แหละครับ มันได้สูดอากาศ หายใจเต็มปอด อยู่ทุ่งอยู่ท่าเงียบดี นอนกลางคืนก็ได้ยินเสียงปลาบ่อนตามตาม จักหน่อยก็สิปล่อยควายออกแล้วครับ งามอีหลีครับมื้อนี้มืด ทางห้วยเหลียวบ่เห็นต้นไม้เลย บักอือก็ซื่นบานขึ้นแหน่ได้น้ำได้หมอก บางเทื่อก็เก็บดอกเก็บหน่วยน้อยมันไปขายครับ เริ่มออกลูกออกหน่วย ถั่วก็ออกหน่วยแล้ว พาชมบรรยากาศ ทุ่งนา มีหมอก มีฝน ปะปนกันไป แต่ละวัน มีหนาว เช้านี้บ่หนาวครับ เย็นสบาย บ่ถึงกับหนาวเย็น บ่ถึงกับเย็นครับ ทางนี้ก็ย้ายข่ามาทางนี้ เอาข่าปลูก คู่กันแท่นา นี่แหละครับบรรยากาศ บ้านเฮา อากาศเปลี่ยนแปลงกันไป ไปตามกาลเวลาคนเฮาก็คือกันครับ หมุนเวียนไปตามกาลเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงแท้ แน่นอน มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ฉะนั้นเราก็ต้องใช้ชีวิต ให้คุ้มค่าแต่ละวัน เพื่อสร้างอนาคต <coughs> ให้ลูกให้หลาน ปลูกนั่นปลูกนี่ไว้ล่ะครับ วันนี้ก็บ่มีหยังหลาย พาชมบรรยากาศแต่เช้างามหมอกลง สวยๆครับ สวัสดีครับ